รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเที่ยวบ่ครับ โอ้ย คือได้ดอกไม้พุ่นละ สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับผมไอวัดเวียนแหวกกับรายการตะลอนตะลุยอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับมาเบิ่งเกี่ยวกับอาชีพหนึ่งครับซึ่งเพิ่นเฮ็ดกันหลากหลายเลยครับในหมู่บ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดสวนดอกเบญจมาศครับผมรายละเอียดของรายการสิเป็นจังได ตามผมมาได้เลยครับ สวัสดีครับมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยจังหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผมบารมีศรีทากุลครับเป็นสมาชิกสภาอบต.โนนผึ้งอยู่บ้านตาติดเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาเที่ยวชม ไม้ดอกนะครับเนาะ
ไม้ดอกครับมีอหย่างแน่ครับอยู่ตำบลโนนผึ้งเฮานี่ครับ
อยู่ตำบลโนนผึ้งนะครับจำกัดใจความลงมานิดนะครับบ้านตาติดนะครับตำบลโนนผึ้งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
ตรงนี้ครับตรงที่พี่น้องชมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นแหล่งผลิต ไม้ดอกเขาเรียกเบญจมาศนะครับ
ดอกเบญจมาศทั้งเบิดบ่ครับอยู่นี่
เขามีตระกูลหลักๆคือเบญจมาศนะครับ
ครับ
เขาก็สิมีเบญจมาศตระกูลขาวใหญ่เนาะ
ตระกูลขาวใหญ่
นะครับเพิ่นขาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีเหลืองแล้วก็มี
ครับ
ดอกสีต่างๆครับ
ครับ
ที่นี่เป็นที่ผลิตถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลก็ได้
ในจังหวัดอุบลนี่หม่องนี้ถือว่าใหญ่สุดแล้วแม่นบ่ครับ
ครับถือว่าบ้านตาติดเฮาใหญ่สุดนะครับในการ
เพิ่นปลูกกันเป็นกลุ่มบ่ครับหรือว่าเป็นจั่งใดครับการอันนี้
ในชุมชนเฮาสิมีอยู่2กลุ่มนะกลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่แล้วก็กลุ่มละอองฟ้านะครับบ้านนี้
ครับ ครับ
พี่น้องเฮาคือเฮาตอนเฮายืนอยู่สวนนี่เพิ่นก็สิบ่เป็นสมาชิกกลุ่มนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกเป็นไร่เฉพาะครัวเรือน
ครับผม แต่ก็อยู่ในของอบตเฮา
แม่นครับกับภายใต้ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งเพิ่นได้ดูแลเกี่ยวกับการส่งเสริมเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
ครับผม ต้นที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่มันเป็นพันธุ์อิหยังครับเนี่ย
ตัวนี้มันจะเป็นคัตเตอร์นะครับ
คัตเตอร์บ่ดอก
ตัวนี้บ่เป็นเบญจมาศนะครับเป็นตระกูลคัตเตอร์ เพิ่นจะออกดอกขาวนะครับตอนนี้กำลังสีมีปรินิดนึงครับขาว
อ๋อ อืมอันนี้ก็เอาไปประดับนำกัน
แม่นครับ
แต่ตัวนี้คือเบญจมาศบ่ครับบัดนี้
ตัวนี้น่าจะเป็นตระกูลสีครับแต่ว่าเป็นตระกูลเบญจมาศคือกันครับนี่จะเป็นสีครับนี่กลุ่มสีอยู่ด้าน
อืม อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกดอกเนาะเดี๋ยวจักหน่อยครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้
นั้นนะครับเอาเดี๋ยวไปชม ครับ
สวนที่ว่ากำลังออกดอกกำลังงามแล้วครับเนาะ
ครับ แม่นครับเขาสิมีกลุ่มที่กำลังจะเป็นดอก
ครับ
ตอนนี้เป็นจูมนะครับ ประมาณจัก น่าจะประมาณจัก2 อาทิตย์
ใช้เวลาโดนบ่ครับในการปลูกนี่
โอ้ ในการปลูกตั้งแต่เบี้ยได้เนาะ
ตั้งแต่เบี้ยเลยครับ
ตั้งแต่เบี้ยตั้งแต่ช่ำนี่โดยช่ำมาถึงเวลานี่ประมาณ4
เพิ่น
เดือนเลยครับ
ต้นสูงส่ำแอวเลยเนาะ
ครับ4 เดือนครับ 4 เดือน
4 เดือนแล้ว โอ้
4 เดือนถึง5 เดือนเขาจะตัดขายได้นะครับ ออกดอกพร้อมจะขายเหมือนข้างในนะครับจะไปชมกัน
อืม ครับผมเดี๋ยวตามไปเบิ่งแปลงจริงๆ
เดี๋ยวตามไปข้างในครับไป
โอ้ย่างเข้ามาจากทางหน้า
ครับ
ไหลเข้ามาฮอดทางในหม้องที่มันบานแล้ว
ครับ
โอ้งามอีหลีครับเนาะอันมาจนฮอดตอนนี้นี่ได้จักเดือนแล้วครับ ต้นสิเป็นดอกปานนี้
อยู่ประมาณ5 เดือนนะครับ4 ถึง 5 เดือนนะครับ ต่อรุ่น ต่อแปลงนะครับ ขณะที่เขายืนชมอยู่นี่นะครับความสวยงามนี่ก็ประมาณ 4 ถึง
ครับ
5 เดือนนะครับ
อันนี้
จากเบี้ยพันธุ์
4-5 เดือนแล้ว
แม่นครับพอ
เพิ่น ตัดขายจั่งใดครับนี่เพิ่นมีพ่อค้ามารับบ่ครับ
มัน ก็เป็นออเดอร์ทั่วไปครับตลาดแน่แม่ค้าที่เพิ่นอยู่ เพิ่นซื้อขายกันประจำ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่จังหวัดอุบลเฮานะครับอำเภอวารินเนี่ยจังหวัดอุบลแน่แล้วก็ข้างเคียง
อืม
นะครับจังหวัดต่างๆก็สามารถ
ครับ
มาซื้อได้นะครับ จากสวนของเฮาราคาก็ตอนนี้อยู่ประมาณ80
โอ้
ถึง 90 บาทต่อโลนะครับโลนึงนะครับ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ครับเนาะ
ครับ ก็เป็นรายได้ดีอยู่ครับดีอยู่นะครับ
อืมถ้าพี่น้องสิมาติดต่อซื้อเฮ็ดจั่งใดครับนี่
ก็จริงๆคือเดี๋ยวนี้ถ้าชุมชนเฮาก็มีหลายสวนเนาะ
ครับ
นะครับเป็นพ่อค้าคนกลางก็มีนะครับพ่อค้าจากสวนก็มีโดยตรง ถ้าอย่างว่าติดต่อซื้อจากสวนก็เฮาก็สามารถติดต่อผ่านอบต.โนนผึ้งก็ได้
อ๋อผ่านอบตนะครับเนาะ
ครับ เฮามีเจ้าหน้าที่เพิ่นอำนวยความสะดวกด้านนี้นำนะครับหรือว่าเขามาในสวนบ้านตาติดเลยก็ได้นะครับตรงที่เฮายืนนะครับ
ครับอ๋อ มาคันสิมาเที่ยวสวนมาถ่ายรูปเช็กอินหยังนี่ก็สิขึ้นชื่อว่าจั่งใดครับมาเช็กอินนี่ ต้องเสิร์ชหาคำว่าจั่งใดน้อ
อ๋อ ก็ซื้อหาไอ้ตาติดนะครับ
สวนดอกไม้บ้านตาติดแม่นบ่ครับ
ครับสวนเบญจมาศบานบ้านตาติดโนนผึ้งครับได้เลยครับนะครับเฮาได้ลงพิกัดไปอยู่นะครับครับ
อ๋อ ครับ อืมมาตามไอ้เช็กอินเลยเนาะครับเนาะ
ได้ครับได้
อู้
สวยป่ะครับ
เพิ่นเฮ็ดจังไดมันก็จะได้งามปานนี้เนาะอยากถามผู้เพิ่นปลูกกันนะ
<laughs> เจ้าของสวนป่ะครับเจ้าของสวนขออนุญาตนิดนึงนะครับเชิญนะครับ
ครับผม เอ้าเจ้าของสวนก็อยู่บ่นี่
อยู่ครับอยู่วันนี้ได้ครบทุกรถนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวสิ ครับผมเดี๋ยวสิพาไปถามไอ้
ได้ครับ
จากปากผู้เพิ่นปลูกเบิ่งครับว่าเฮ็ดจังไดเพิ่นคือปลูกได้งามแต่ครับผมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่าน บารมีศรีทากุลนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับเด้อที่มาให้ความรู้ทั้งสำหรับไอ้
ครับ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  ครับยินดีครับยินดีครับ
เรื่องของดอกไม้เฮาครับผม
ครับผมยินดีมากครับยินดีมาก
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
โอ้ยกำลังเก็บสวัสดีครับสวัสดีครับเก็บดอกไม้ครับ
โอ้ เจ้าของสวนบ่ครับนี่
ครับครับ
เฮ็ดจังไดคือปลูกได้งามแท้ครับ
โอ้ย <chuckles> จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะก็ ตั้งใจเฮ็ดให้มันงามครับ
ครับไอ้เฮาปลูกมาได้จักปีแล้วครับนี่ต้นไอ้สวนเฮานี่
ตัวนี้บ่ครับผมปลูกมาได้ สิ7 ปีแล้วครับเฉพาะดอกไม้เบญจมาศนี่ครับ
ตั้งแต่ปลูกดอกเบญจมาศมานี่7 ปีแล้ว
ครับ
ป๊าดโธ่7 ปี แล้วก็เฮ็ดกันจักคนครับอยู่นี่
เฮ็ด2คนผัวเมียครับก็จ้าง้เขามาช่วยครับเพราะว่ามันหลายแล้วก็ต้องจ้างครับมาถอนหญ้าแหน่
โอ ครับ
แล้วก็หลายอย่างครับจ้างคนในบ้านครับ
ครับ อันนี้พันธุ์อิหยังครับเนี่ย
นี่ ตระกูลเบญจมาศนะครับแต่ว่า เขาเอิ้นชมพู่ครับชมพู่ครับ
อ๋อเขาเอิ้น ชมพู่เนาะครับเนาะ
ครับตัวนี้ก็เป็นชมพู่มาเลย์ครับ
อีกจักมื้อตัดได้ครับเนี่ย
ก็นี่ก็ตัดได้อยู่ครับแล้วแต่แม่ค้าเพิ่นสั่งมาเราก็ตัดครับ
อันนี้ก็ อ๋อ ทยอยตัดไปเนาะครับเนาะไอ้ตามออเดอร์เนาะครับเนาะคันบ่ตัดก็บ่เป็นหยังก็บ่ทันได้
ครับครับ ครับ แม่นครับ
โรยแม่นบ่ครับมันก็อยู่
เพิ่นก็สิสั่งครับเพิ่นก็สิฮอดมื้อเพิ่นก็สิโทรมาสั่งก็ตัดครับ
ครับ
ถ้ามีก็ตัดไปส่งเพิ่นครับ
เขา ดูแลกันจั่งใดน้อนี่ระยะตั้งแต่เกิดมานี่
ก็ลงพันธุ์แล้วเดะครับเดี๋ยวนี้
ลงแล้วบ่ครับ
ครับลงพันธุ์นี่ครับในฟาร์มลงพันธุ์แล้วก็มันสิได้ไปปลูกประมาณกันยาครับ
พันธุ์นี่เราเฮ็ดมาเองบ่ครับ
แม่นครับ คือยอดที่มันเหลือจากตัดพันธุ์ไว้
ครับ
เราปลูกแล้วเราก็เอาพันธุ์ไปลงไว้ครับ
อืม
ก็เปิดไฟเด้อครับ
โทษนะครับไอ้พันธุ์นี่มันเป็น
เป็นยอดครับ
เม็ดบ่ครับหรือเป็น
เป็นยอดครับต้องเอายอดครับยอดไปชำ
อ๋อ
ไปลงพันธุ์ไว้ก็เอายอดไปชำ
บ่แม่นเม็ดคือจั่งดอกดาว
บ่ครับตัวนี้บ่มีเม็ดครับ
บ่แม่นเนาะ อ๋อ
สิใช้แต่ยอดครับ มันก็จะบานไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าอยากมาเที่ยวชมนะครับก็มาได้ครับสวนไพลินครับ
แล้ว ผู้ที่เพิ่นสิมาเบิ่งนี่อั่นเราเก็บค่าเข้าเบิ่งอยู่บ่ครับหรือว่า
บ่ได้เก็บครับ
อ๋อไอ้ไผอยากมาเบิ่งก็มาสามารถมาได้เนาะครับเนาะ
มาครับเชิญมาเลยครับ
อืม นึกว่ามันแบบเสียค่าเข้าเบิ่งคือหยังครับเนาะ
บ่ครับให้เบิ่งฟรีครับแต่ว่า
โอ้ ถูกใจก็ซื้อเมือ
ครับแล้วแต่ครับ
<laughs> ได้ลูกค้าไปในตัวเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันก็บานไปเรื่อยๆครับแต่ผู้ใดอยากมาชมก็มาเลยครับยินดีต้อนรับเลยครับ
โอ้ ไอ้อยู่หม้องใดล่ะครับนี่
อยู่บ้านตาติดหมู่3ตำบลโนนผึ้งอำเภอวารินครับ
สวนของพ่อชื่อหยังนะครับ
สวนไผ่ลินครับ สวนไผ่ลินครับ
สวนไผ่ลินเนาะครับเนาะ
ไผ่ลินดอกไม้สดครับ
โอ้ครับเบอร์โทรติดต่อ หรือว่าอ๋อติดต่อผ่านอบตเลยก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับมันมีเพิ่นมีสิมีแผนที่ให้สแกนอยู่ศูนย์มันครับอยู่หม้องเผิ้งใหญ่นะครับจะมีแผนที่สแกน
ถ้าอยากเข้ามา อ๋อ ครับผม
ชื่อสวนแล้วมันก็สิพามีแผนที่มาเลยครับ
เฮ็ดอิหยังเนาะครับนี่
ตาข่ายมันขาดครับ
ตาข่ายขาดมันล่มบ่ครับ
ครับ ครับมันล่มครับมันล่มแล้วบัดที่ว่าดอกมันใหญ่มันก็หนักครับ
โอ้
ที่ว่าถือตอนเรารดน้ำนี่มันก็สิหนักตื่มเข้าไปอีกครับ
อ๋อครับ
ตาข่ายมันก็ขาดครับซ่อมแซมตาข่าย
ไอ้ตาข่ายนี่เขาใช้ตาข่ายขนาดเท่าใดครับนี่
มัน
มันมีขนาดอยู่บ่ครับเขาเอิ้น
ก็บ่รู้ครับมันเป็นตาข่ายอ้อมเป็ดครับ
ตาข่ายอ้อมเป็ดบ่
ครับมันความยาวมัน ก็100เมตรนี่เรามาตัดมันสิ
แล้ว แปลงเรานี่เรายกขึ้นนี่ที่แนมเห็นไปยาวๆเรายกขึ้นขนาดเท่าใดครับนี่
ความกว้างของมันนี่
กว้าง
90ครับ
กว้าง90ยาวเท่าใดครับนี่
ครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ครับ
ต่อแปลงนี่ แล้วแต่พื้นที่เลยเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ 10 17เมตรครับ
อ๋ออันนี้ที่เฮ็ดไว้นี่17เมตรเนาะแล้วก็ปักไม้ไผ่
ครับ ไม้ไผ่นี่คือไม้ไผ่ตักปักตาข่ายครับตึงตาข่ายครับ
ไปตามนี่ เราลงพืชลงพันธุ์นี่เราต้องใส่ปุ๋ยอิหยังบ่ครับ
ก็ใส่
เทคนิคเรานี่ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยไก่ขี้ไก่บ่หรือจั่งใด
ครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ
เออ อันนี้เพิ่นมักสไตล์ขี้ไก่ไปซั้นเนาะครับเนาะ
แม่นครับความเร็วเนี่ยก็ปุ๋ยธรรมดาใส่ข้าวใส่หยังเรานี่ล่ะครับ
อืมครับต่อแถวนี่ คิดเป็นเงินแล้ว มันตัดอยู่ได้ประมาณหลายปานใดครับ
มันตัวนี้นะถ้าคิดมันสิตกอยู่50โลครับแปลงหนึ่ง
50โลบ่ครับแปลงหนึ่งนี่นะ
ครับ มันก็เดี๋ยวนี้ก็สิโลหนึ่ง8มันตัวถูกก็สิ
ครับ
90ตัว90หรือ80อยู่หว่างนี้นะครับราคา
อืม
ออกแต่สวนเนาะครับเนาะแต่ไปก็มีค่าขนส่งครับแม่ค้าเขาไปก็มีค่าขนส่งครับ
ครับ รดน้ำทุกเช้าเนาะครับเนาะ
ครับทุกเช้าเลยครับก็เตรียมพันธุ์มาตั้งแต่พู้นแหล้วครับสิงหาพู้น สิงหากันยาตุลา
อืม
ก็ปลูกมา
ถ้าเราตัดเบิดแล้วนี่แปลงเรานี่เฮ็ดจั่งใดครับไอ้ไถออกเลยครับหรือจั่งใด
แม่นก็เก็บหลักเก็บตาข่ายแล้วก็ไถครับ
ไถเลยเนาะครับเนาะไถให้เรียบแล้วก็จั่งยกแปลงขึ้นใหม่บ่ครับ
นี่ ก็ต้องเตรียมไว้
หรือว่าพักหน้าดินบ่ครับ
พักไว้ครับเตรียมไว้พู้นเดะครับประมาณเดือนสิงหาพู้นติครับ
อืม
จั่งสิได้เริ่ม ไถกลับอีกเทื่อหนึ่งก็
อืมครับ
ทำแปลงไปแล้วครับมัน ก็เริ่มยากเริ่มปลูกครับแต่พู้นนะครับ
อ๋อครับ มื้อหนึ่งนี่เรารดน้ำมื้อละจักเทื่อครับ
มื้อละเทื่อครับตอนเช้าครับ
รดยามแลงก็บ่ได้
บ่ได้ครับต้องรดตอนเช้าแต่เช้าครับ
รดตอนเช้าให้ชุ่มให้เปียกเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วก็ ใส่ปุ๋ยใส่หยังตามปกติเนาะครับเนาะ
ปกติครับถ้ามีบ้งมีแมงก็ฉีดยาคือกันครับแต่ว่าก็
อืม
บ่ค่อยได้ใช้หลายเพราะประหยัดต้นทุนครับ
อืมครับ
ก็มันกำลังบานครับเดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็สิสั่งตัด
แต่ละสีนี่แต่ละดอกแต่ละไอ้ พันธุ์นี่ ราคาส่ำกันอยู่บ่ครับ
มันราคาแตกต่างครับตัวนี้สิราคาถูกกว่าหมู่ครับตัว
อันนี้ถูกกว่าหมู่เนาะครับ
ชมพูนี่ครับ
เนาะแล้วเป็นจั่งซี้ล่ะครับ
ชมพูกลีบบางตัวนี้ก็โลละ90โลละ100นี่ครับก็แล้วแต่ช่วงมันนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นๆลงๆก็แล้วแต่ตลาดนะ
อืม
ตัวนี้
นี่ดอกเบญจมาศ
ครับเบญจมาศครับ
มีพันธุ์อื่นอีกบ่ครับมีดอกอื่นอีกบ่ครับที่เราปลูกอยู่นี่
มัน สวนผมมันบ่ครบเนาะครับเพราะมันหลายอย่างครับเวลาถ้าปลูกมันมีหลายสายพันธุ์ถ้าปลูกหลายสายพันธุ์เกิดแม่ค้ามาสั่งอย่างละสมมุติว่าอย่างละ10เนาะครับนี่ครับ1
ครับ
2 3 4 5 6 7อย่างจั่งซี้ก็70ครับแต่สั่งผู้หนึ่งนี่ผู้ละอย่างละ20มันก็ตัดบ่ทันครับก็เลยต้องปลูกแค่นี้ครับหลายสีหลายก็
อ๋อ โอเค
ตัดบ่ทันครับถ้าสั่งมามีสวนอื่นเพิ่นก็ปลูกอีก
ครับ
มันก็เป็นคนละสีคนละพันธุ์ไป แล้วแต่ไผมีแม่พันธุ์หลายครับก็ปลูกไป
ครับผม โอเคมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับความรู้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมพี่น้องตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้ใหญ่บ้าน ของบ้านตาติดเนาะครับเนาะสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดเนาะครับอั่นหมู่บ้านเรานี่คือจั่งปลูกดอกไม้หลายๆนี่ เป็นมาจั่งใดเนาะครับ
โอ้ ความเป็นมาบ่ครับแต่กี้เพิ่นก็บ่ค่อยปลูกหลายปานใดเดะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี่แต่กี้เพิ่นก็ส่วนมากปลูกพวกปลูกปอปลูกมันปลูกปอปลูกมันสำปะหลัง
ครับ อืม ครับ
ต่อมาก็มีผู้เพิ่นที่ย้ายมาจากทาง บ้านทางโคเหล็กบ่เพิ่นก็มาเฮ็ดสวนไม้ดอกเนาะ
ครับ
เพราะว่าทางบ้านเพิ่นแต่เก่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดพวกสวนไม้ดอกเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่
อืม
พี่น้องไทบ้านก็เห็นก็ถือว่า มันก็มีแม่ค้าเข้ามาสั่งหลายมันก็ออเดอร์เพิ่นก็บ่พอเพิ่นก็ค่อยขยายบอกพี่บอกน้อง
อืม
ในชุมชนบ้านตาติดนี่ปลูกก็เลย ต่อกันมาบัดนี้ก็พากันปลูกคนละเล็กคนละน้อยต่อไปก็เฮ็ดเป็นธุรกิจเลยแต่กี้เพิ่นว่าเป็นอาชีพเสริมนั่นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิเป็นอาชีพหลักแล้ว
ครับ โอ้ ครับ
คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นอาชีพเสริมแล้วเดี๋ยวนี้
บ่แม่นว่า มันเกี่ยวกับดินนำบ่ครับอยู่ตรงนี้ว่าดินตำบลนี่มันดีบ่ครับหรือว่าจั่งใด
มันขึ้นอยู่กับดินอยู่ครับเพราะว่าดินนี่เพิ่นว่าเพิ่นอิหยังดินทรายปนล้วนบ่มันบ่อมน้ำนะหน้าฝนมันก็บ่อมน้ำแรงเพราะว่าหม้องอื่นมันก็
อ๋อ บ่อมน้ำ อืม
อมน้ำมันก็เฮ็ดให้เกิดเชื้อราเกิดหยังมันตายรากเน่ารากหยังอยู่หม้องนี้มันพื้นที่มัน
ครับ
ดินมันดีดินเหมาะสมในการเพาะปลูก
ในการดูแลของผู้ใหญ่นี่มีจัก ครอบครัวครับจักสวนครับอยู่นี่
ที่เพิ่นปลูกดอกไม้อย่างเป็นทางการเป็นจริงเป็นจังที่ปลูกหลายเนาะ
ครับ
ประมาณ70กว่าครัวเรือนนี่ครับที่ปลูกดอกไม้เป็นถือว่าเป็นอาชีพหลักกันน่ะ
อืมครับ
ส่วนมาก ก็ มีอยู่ประมาณ10ครัวเรือนที่เพิ่นปลูกหลายอีหลีนอกนั้นก็ปลูกเสริมแหน่คนละประมาณคนละงานสองงานแต่ว่ามันก็เวียนไปเรื่อยนะปลูกคนละงานแต่ว่ามันก็งานสองงานพื้นที่ปลูกมันน้อยก็เวียนปลูกไปเรื่อยแต่ว่าก็คือ
ครับ ครับ
นั่งหม้องเพิ่นมีพื้นที่หลายเพิ่นก็ปลูกได้หลายครับ
ครับ แล้วเป็นจั่งใดเขาคือเฮ็ดโดมเฮ็ดอิหยังขึ้นมานี่เพื่ออิหยังครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดช่วงหน้าฝนคือเฮ็ด
อ๋อสำหรับหน้าฝนบ่ครับ
นอกฤดูนอกฤดูดอกไม้นอกฤดูก็คือส่วนมากดอกไม้พวกนี้มันออก
อ๋อ นอกฤดูก็ปลูกได้
แม่นมัน
บ่แม่นว่าปลูกได้แต่ช่วงเดียวเนาะครับ
มีสายพันธุ์ที่เขาปลูกนอกฤดูก็เป็นพวกเบญจมาศแต่ว่าสายพันธุ์ที่นอกฤดูนะ
ครับ
พวกนี้มันถ้าเป็นยามหนาวมันยังออกถ้าเป็นเกิดยามร้อนยามฝนนี่มันสิบ่ออกดอกมันก็มีพันธุ์หนึ่งอีกต่างหากสายพันธุ์หนึ่ง
อืมครับ
ที่อันนั้นปลูกนอกฤดู
โอ้บ่แม่นว่าสิปลูกแต่ หน้าแล้งหน้าหนาวเนาะครับเนาะหน้าฝนก็ยังปลูกได้คือกันเนาะ
แม่นครับมันก็มีสายพันธุ์หนึ่งต่างหากตัวนี้เริ่มปลูกก็ตั้งแต่ช่วงกรกฎาสิงหาบ่เพิ่นปลูกเริ่มต้นมา
ไอ้พวกสายพันธุ์นี่เราได้มาจากไสครับหรือการพัฒนานี่มาจั่งใดน้อ
มันก็
เป็นภูมิปัญญาบ่ครับ
ต่อกันมา มันต่อกันมาเรื่อยๆนะคือสายพันธุ์ลางเทื่อเพิ่นก็เบิ่งทาง
ครับ
YouTube ทางหยังแหน่เพิ่นก็สั่ง
ครับ
พันธุ์มาจากทางอื่นนำทางเหนือทางหยังเพิ่นก็สั่งมาคือกัน
อืม ครับ
มาทดลองปลูกถ้าตัวใด พันธุ์มันนั่นนี่ดีเพิ่นก็เฮ็ด แนวต่อไปนะ
ครับ
มันขยายพันธุ์เองเฮ็ด สามารถเฮ็ดขยายพันธุ์เองได้
ผู้ใหญ่ครับ ถามเรื่อง การต่อยอดของชุมชนนะครับเป็นจั่งใด การจัดกลุ่มในนี้นี่ครับ
โอ้มันมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของ บ้านตาติดเราอยู่
ครับ
ที่เพิ่น เว้าง่ายๆว่ามันเพิ่นตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจเด้เนาะทาง
ครับ
หน่วยงานราชการก็เข้ามาดูแล
เป็นการ ต่อยอดเนาะครับเนาะ
บ่ว่าจะเป็นเรื่อง สายพันธุ์
ครับ
ว่าเรื่อง โรคต่างๆ
อืม เพราะว่าไอ้พวกดอกไม้มันก็ดูแลยากเนาะครับเนาะ
แม่นดูแลยากอยู่
ก็ต้องมีหน่วยงานเข้ามา
แม่มีหน่วยงานราชการเพิ่นเข้ามาส่วนมากก็สนับสนุนโดยการทางธ.ก.ส.น่ะเพิ่น
โอ้ หลักๆก็ธ.ก.ส.
แม่นธ.
นะครับเนาะนะครับ
ก.ส. ก็เทิงให้เงินทุนแหน่เทิงหาหน่วยงานที่มาดูแลในเรื่องของการผลิตนี่ล่ะฮอด
ครับ อืม
ดูแลเรื่องการตลาดนำพร้อม
ถ้าบ้านเรานี่คือสิพออยู่พอกินเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่า พออยู่พอกินอยู่
ครับ
ฐานะในส่วนของเรื่องการมีรายได้จาก
ปลูก
การปลูกดอกไม้นี่
อืมครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็ เฮ็ดแต่ไร่ปอเนาะไร่ปอไร่มันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดมาเฮ็ดตัวนี้
ครับ
รายได้เพิ่นก็แล้วแต่ผู้ปลูกเนาะถ้าผู้ปลูกหลายก็หลักแสนนั่นน่ะ
โอ้ครับขายจั่งใดครับเนี่ยเขามารับเอาบ่ครับ
โอ้ มันก็มีแม่ค้าอยู่ในชุมชนเองหรือว่าแม่ค้าทางนอกกันเพิ่นมาสั่งนะ
ครับ
มีออเดอร์เพิ่นก็ โทรมาสั่งหรือว่าแม่ค้ากลับบ้านนี่ก็มีคือกันเพิ่นรับออเดอร์มาเพิ่นก็รับจากสวนออกไปส่งนะ
โทรมากริ้งกรางมาได้เลยเนาะ โทรมานี่ ได้ซื้อแน่นอนแม่นบ่ครับนี่
ได้ซื้อแน่นอนเพราะว่าดอกไม้มันมีอยู่ตลอดถ้าบ่สวนนี่บ่มีก็สวนนั้นสวนนี้มันก็
มีผลผลิตแน่นอนแม่นบ่ครับ มีตลอด ครับ
หลายสวนนะออกก็บ่พร้อมกันลางเทื่อก็ออกพร้อมกันก็มี
อืมครับ
หลายสวนที่เพิ่นเฮ็ด
ต้องบอกว่าการันตีได้เลยว่ามีให้แน่นอนเนาะ
มีให้แน่นอนครับ
<chuckles>
แม้กระทั่งดอกไม้นอกฤดูช่วงหน้าฝนที่บ่เคยทางอื่นบ่มีดอกไม้แต่ว่าอยู่บ้านนี่ก็ผลิตออกให้ได้นะ
มาซื้ออยู่นี่กับสั่งอยู่ในอันนี้เพจนี่อันไหนสิราคาเป็นจั่งใดครับนี่
ราคาก็คือราคาก็ราคาเดียวกันแต่ว่าผิดแต่ว่าถ้าอยู่ทางพู้นมันก็มีค่าขนส่งนำเนาะครับเนาะ
ผมมีค่าขนส่งเนาะครับเนาะ
ถ้าบ่มารับในสวนก็ราคาหนึ่งถ้าส่งก็มันมีค่าขนส่งนำเพิ่มบวกเพิ่มค่าขนส่ง
ครับผม หรือว่ามารับเองก็สิถูกแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอเคมื้อนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่หลายๆนะครับเด้อ
ครับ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 
ให้ความรู้ อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอิหยังน้อครับนี่
แต่งดอกไม้ค่ะ
แต่งดอกไม้
ค่ะ คือ
อ้าว
เฮ็ดให้มันเสมอแล้วก็ เอาดอกที่เราบ่ต้องการออกเพิ่นก็สิบาน
โอ้นึกว่าแม่นปลูกซื่อๆนี่สิเอาไปขายได้เลยบ่แม่นบ่ครับ
ค่ะ บ่แม่นค่ะ โอ้หลายอย่างตัวค่ะจักรูดขาลกหญ้า
อ๋อ
จั่งมาแต่งดอกจั่งได้ออกมาเป็นช่องามๆสิค่ะ
โอ้
คือเอาให้เสมอ
ครับ
ดอกที่เราบ่ต้องการเราก็เด็ดออก
เด็ดออกได้เลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ้าวเราเบิ่งจั่งใดครับนี่
เบิ่งความเสมอของมันว่า มันสิบานพร้อมกันส่ำใด
ครับ
เอา บานพร้อมกัน
อืม
เอาเสมอกันเวลาเรามัดขายมันก็สิเสมอนะคะ
แต่งดอกมานี่โดนปานใดแล้วครับนี่
4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีแล้วบ่ครับ
ค่ะ
รายได้เป็นจั่งใดแหน่ครับนี่
ก็พออยู่ได้อยู่ค่ะ
พออยู่ได้อยู่เนาะครับเนาะ
<laughs>
ตกเป็น
ใครก็เฮ็ดงานห้องออฟฟิศอยู่เด้
<laughs> ครับผม
<laughs> แต่ว่าอันห้องตากแดดแต่ก็คันห่มมาเนี่ยค่ะ
เออแต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะค่อย
จ้ะแต่งานก็บ่ต้องเร่งเพราะว่าเราเหมา
ครับ
อยากไปเที่ยวไสก็ไปว่างเราจั่งมาเฮ็ดให้เพิ่นจั่งซี้ถ้ามันบ่เร่ง
อืม มีทีมงานมาจักคนล่ะครับนี่
ก็หลายอยู่ค่ะแยกกันไป
อ๋อแบ่งกันไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ คือ ตัวใดบ่อันนี้มันสิบานก่อนเอาออก
อืม
คือเอามันเสมอ
คุมให้บานพร้อมกันว่าง่ายๆเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ งาม ขึ้นมาเท่ากัน
ครับ อืม จั่งซี้
อืม
ผมก็นึกว่ามันปลูกมาแล้วขายได้เลยบ่แม่นต้องมีอีก
โอ้ย <chuckles> บ่แม่นค่ะต้องมี
หนึ่งขั้นตอนเนาะแต่งดอก
โอ้ มีแต่งดอกมีเอาใบออก
เอาใบออกอีก
ค่ะ ค่ะรูดใบใต้
ใบมันหนาหลายก็บ่ดีแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะใบหนาต้นก็บ่งาม
อืม
หนอนก็เข้าจั่งซี้ค่ะ
ครับ
ต้องเอาออกอันใดที่เรา ว่ามันบ่งามเราก็เอาออก หักออกไปเลย
อือฮึ
จั่งซี้ ตัวนี้บานแล้วบ่เอามันสิบานก่อนหมู่
ตัวนี้ บานแล้วก็บ่ได้อีกบ่ครับนี่
ค่ะมันสิบานก่อนหมู่
บานแล้วก็ โอ้อันนี้คือไสบ่ครับ
นี่คือเอาทิ้งค่ะ
คือแนวนี้
อืมค่ะนี่ออกมาแบบนี้
สิบานก่อนหมู่บ่เอาคือกันเดะนี่เห็นว่าเพิ่นบานงามๆจั่งซี้ก็คืออยู่ในกลุ่มนี้คือบ่ได้แล้ว
<chuckles> บ่เอา <chuckles> หักทิ้ง อืม
เพราะว่าเพิ่นบานก่อนเขา
เพิ่นบานก่อนเขา
มันสิขายบ่ได้ราคาเนาะครับเนาะก็ต้องเด็ดออกให้เหลือ
อืม เพิ่น
กลุ่มเดียวกันเนาะครับเนาะ
กลุ่มเดียวกันคือ
อืม
สภาพเดียวกันเสมอดอกเพิ่นคือประมาณนี้ อืม
อืม
ต้นหนึ่งไว้จักห้าหก
5 6ไอ้
ห้าหกดอกค่ะ
5-6 ดอกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ถ้า ต้นไหนมันน้อย ก็เอาไว้ดอกเดียว
โอ้ต้นน้อยๆก็ไว้ดอกเดียว
ค่ะเพราะว่ามันบานมามันก็หนักนะคะ
ครับ
ก็เฮ็ดให้ต้นอ่อน ไว้สามไว้สี่ไว้ห้า ต้นไหนใหญ่ก็ไว้แปดเก้าจั่งซี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าดอกไม้ก็มีหลายชนิดลางต้นก็เอาไว้ดอกเดียว
โอ้ มื้อหนึ่งนี่ได้จักแปลงครับนี่
ง่ายๆ ตีว่าแปลงใหญ่แปลงหนาจั่งซี้ก็
แปลงยาวๆนี่เนาะ
อืม
ได้บ่ครับมื้อหนึ่งนี่
ค่ะมื้อละแปลง
มื้อละแปลงเนาะครับเนาะ
เข้า8 โมงออก5 โมงแลงพู้นล่ะ
ครับผม
<chuckles>
โอ้ ก็เป็น
อาชีพหนึ่ง
งานที่ต้องใจเย็นเนาะครับเนาะ
ค่ะใจเย็นจั่งเฮ็ดได้อะ บ่งามก็เอาออก
เออ
ก็มาแต่งดอกน้อยมันออกค่ะ
ครับ
เอาไว้ดอกใหญ่ดอกเดียว
โอ้ก็เคลียร์ๆๆออกเลยคือจั่งเป็นง่ายๆสอนผมแหน่เรื่องนี้
อืม
ผมสิเฮ็ดเป็นบ่น้อ
<chuckles> เฮ็ดเป็นบ่คะลองบ่
จักพวงเบิ่งกันนะ <chuckles> จักช่อเบิ่ง
อาค่ะเดี๋ยวจับมาให้
เอาเอาจั่งใดครับนี่
อืม เอาต้นไหนแล้วกันเนาะอืม
ต้นนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะเอา
ต้นใดที่เราสิเอาออกบัดทีนี้
ข้างล่างเลยค่ะไล่ออกมาจากรางเลยกิ่งราง
ดึงออกเลยบ่ครับ
ค่ะ
จั่งซี้เลยบ่
ดึงหักออกจากใบบ่ให้ใบหัก
ฮะ
บ่ให้ใบหักก็เอาออกข้าง
โอ้
เอาออกข้างข้าง
นี่เอาออกอยู่บ่ครับนี่
อันนี้พอแล้วค่ะ
โอ้นี่พอแล้ว
อันนี้พอแล้วก็มาเอาดอกน้อยออก
โอ้เอาบิดดอกน้อยออกอีกเนาะ
ค่ะเอาเด็ดกลาง
เด็ดกลางบ่ครับ
อืม นี่คือเสร็จแล้ว
โอ้นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ตัวนี้แต่งง่าย
<chuckles> โอ้ย
ตัวนี้มันใหญ่บัดนี้มันสิยากแน่
เออ ครับ
อืมใส่มาแต่ขาพู้นน่ะบัดนี้
เอา ไล่มาแต่ขาพู้นบัดทีนี้เด็ด
นี่เด็ดออกมาเลยค่ะ
โอ้เด็ดออกเลย
อืม
จึงจั่งซี้เลย
เอาใบไว้เอาใบไว้
โอ
เอาแต่กิ่ง
้ เบิ่งแล้วบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยอาชีพไผอาชีพมันซั่วสิเบิดมื้อผมก็สิบ่พอเครื่องแปลงดอกขอลาเอ้าขอบคุณหลายๆครับพี่ครับสำหรับความรู้มื้อนี้ครับ
<chuckles>